โครงการคนละครึ่งเฟส3เงินเข้าวันไหน คนเก่ากดยืนยัน คนใหม่รอลงทะเบียน พร้อมแล้วไปรับฟังจากคุณอนุวัฒน์กันได้เลยค่ะ
รายละเอียดโครงการคนละครึ่ง มาใหม่พิสดารแปลกแหวกแนว ค่อยๆฟัง ค่อยๆจดนะ สำหรับโครงการคนละครึ่งให้ 3,000 บาทใช่ไหม ให้ใช้จ่ายวันละ 150 บาท แต่นะครับ แต่เขาให้แบ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรงวดๆเนาะ 1,500 บาทแรก ใช้ได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนก็คือ 3 เดือนนะครับ นั่นหมายความว่า 3 เดือนนี้ 1,500 บาท คุณต้องใช้ให้หมดนะครับ แต่จริงๆก็อาจจะไม่พอก็ได้เนาะ และ 1,500 บาทที่หลังนะครับ ให้ใช้ได้ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคมครับ แบ่งจ่ายเป็นงวดๆ2งวดจำกันได้เนาะ ส่วนคนที่อยากใช้คนละครึ่ง แต่ยังไม่เคยใช้เลย ไม่มีโอกาสสำหรับคุณนะครับ คนที่ยังไม่เคยใช้เขาจะเปิดลงทะเบียนให้นะครับ 16 ล้านคน วันเวลาเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง ส่วนคนเก่าที่ใช้เฟส1เฟส2แล้ว เดี๋ยวกดยืนยันอัตโนมัติครับ โครงการนี้มีทั้งคนใหม่และคนเก่าได้นะ